สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พร้อมสาธุชนทางบ้านผ่านระบบ ZOOM ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ พิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรม พิธีจุดประทีปเอกถวายเป็นพุทธบูชา พิธีอธิษฐานจิตบูชาข้าวพระ พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN และโอกาสนี้คณะสงฆ์ได้ให้พร และได้แจ้งข่าวบุญ ที่ทางวัดพระธรรมกายจอร์เจียจะจัดในโอกาสต่อไปด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่ทุกท่านตอนนี้ได้กลับมาร่วมพิธีกรรมร่วมกันในวัดได้แล้วนะคะ รวมถึงทุกๆท่านที่ ร่วมพิธีกรรมทางบ้านด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุค่ะ